โอ้ ตกตะพัก
อืมเปิดร้านแล้ว
เปิดแล้วจ้ากำลังเปิด
ก็เห็นโปรจะค่ะ
ฮะ
ฮอดจากคน
โอ้เศร้าหาคนมือนี่ อันที่เป็นกล้องพักเนาะทุกคนมันที่เป็นโฟมและซ้อนค่ะ เอาพักลงไปไว้นี่ แล้วก็ เอาถ้วยลงไปไว้นี่เวลาซื้อไผสินั่งกินนี่ก็คือใส่นี่ไปเลยเฮาสิบ่ได้ย่างหลายบ่อนเนาะคันเฮาสิมาตั้งไว้แถบนี่นะมันขี้ฝุ่นหลายจ้ะ เปิดร้านค่ะ ขนาดเสร็จ
หลังจากที่เตรียมร้านแล้วเราก็คือเปิดแล้วเด้อทุกคนเนาะตอนนี้กำลังปิ้ง <laughs> สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ ขายปิ้งได้มื้อที่ห้าแล้ว ขายมาได้ห้าวันแล้วนะคะมื้อนี้ก็จัดโปรอีกแล้วเด้อจ้ามื้อก่อนหาจัดวันเกิดเนาะ แต่ว่ามันชั่วโมงเดียวหนึ่ง <laughs> คนหูตอนค่ำเลยก็มา
จนมืดเจ็ดโมงแลงแล้วเนาะ
ได้แต่สิบ ได้สิบสามจอกเนาะมื้อก่อนมื้อนี้ก็เลยจัดอีก นี่ อันนี้ปิ้งนม อันนี้มีลูกค้าจองแล้วจ้า ลูกค้าสั่งตั้งแต่สิบเอ็ดโมงว่าซั่น
สิบเอ็ดโมงจนบ่ายสามแล้ว
แม่ค้านะจนสามโมงจังได้ปิ้ง ของแนวมื้อเช้านี่สุมาพากันเสียบนมเนาะเพราะมันเฮ็ดทุกมื้อหั้นนะเราบ่ได้เฮ็ดไว้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดคือกันเนาะ ปิดร้านแต่ละมื้อก็คือแบบค่ำมืดกว่าสิแยกย้ายมื้อคืนนี้ก็หั่นไว้แล้วก็หมักหั่นก็มาเสียบมื้อเช้านี่มันก็สิประมาณนี้แหละจ้า ของขายมื้อนี้ก็สิมีปิ้งนม ปิ้งลิ้น แล้วก็ปิ้งลูกชิ้นไส้กรอกเนาะ นี่เด้ อันนี้ของขายวันนี้ค่ะ เด้ อันนี้ไม้ละห้าบาท อันนั้นไม้ละสิบบาทจ้า ตอนนี้นะลูกค้ามานั่งทาน ลูกค้ามานั่งทานหน้าร้าน มื้อนี้ซื้อครบห้าสิบบาทก็คือรับน้ำฟรีหนึ่งจอกเนาะร้านแสงจันทร์ อันนี้คนแรกจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เรารับแต่เช้าหาคนเนาะ มื้อนี้เราบ่ได้จำกัดเวลาว่าสิมาตอนใด แล้วก็สามารถจองไว้ได้ แต่ก็มีคนจองไปนำแน่เลยแหละเนาะ เธอไปส่งน้ำไหม เดี๋ยวฉันเบิ่ง
ของเราสุกแล้วค่ะ เหลืออันสอง
เออทางก็สุกซ้ำยัง
ลิ้นสองแล้วค่ะ
หนอ โอเค นี่ แต่ว่านมมันก็ปิ้งง่ายอยู่ได้ละเนาะ มันก็แบบว่าบ่ได้มันเกินจนไฟลุกอิหยัง มื้ออื่นว่าสิพากันมาลงตลาดได้นี่ค่ะ ตื่นตีสี่ว่าซั่นอีกละแสง ถ้าเบิ่งว่าอยู่ตลาดมื้ออื่นเราสิได้ขายบ่เนาะ เราสิเอาปิ้งเราหั้นแหละเมื่อขายตลาดนัดนะทุกคน
บ่ยากโลดถ้าซื้อกินยามมื้อเช้า แต่สิข้านให้กินเขาก็ซื้อมา
แม่นอยู่ หากอันแต่ว่าปิ้งไก่เขาเจ้าหาขายดีดีแต่ละอาทิตย์นะ
เจ้าขายปิ้งไก่มันบ่ยัง
สอง สองเจ้าก็ยังบ่ปิ้งบ่ทันเห็นเนาะ
ขนาดลูกชิ้นเด็กน้อยค่ะมันยังเบิด
<laughs> ลิ้นนี่หาสุกยากกว่านมอีกนะ แต่นมหาปิ้งแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้เลยปลาถกกาจนจักจับเลย ส่วนหลายหาคันปิ้งได้ดำก็มีแต่กินเอง <laughs> มันใหม่ใช่ไหมทุกคนเนาะ
เอาไปละ หัวเด็ก หัวเห็ดเอง เห็ดธนู เอ้าอย่าลมยังเห็ดธนูอยู่บ่
<laughs> เฮ็ด เฮ็ดตลอดเลย เฮ็ดจนบ่มาซื้อปิ้งร้านเฮาเลย
กินแล้วจนบ่กินเลย
แต่เก่านะว่าแต่เปิดร้าน เดี๋ยวนี้นะเฮ็ดธนูว่าซั่น
ใหญ่ยิบเลย
สุกแล้วจ้า
เอ้ย อยู่เขารวยอยู่หน้าบ่
โดย
สิไปวัดละนะนั่นกะ
อืม
ประมาณมื้ออื่นบ่จัก
วัดไป
วัดดงผู้
มีจำศีลบ่นะ
แม่นไปอั่นปฏิบัติธรรมลาวหั้นแหละ อันนี้ให้แห้งๆนิดนึง หัวคอ ลืมลืมถ่ายเจียวเขาละ โอเค ใส่เย็นใส่ เอามันใส่เจียวนำกันเอาเอาตัวนั้นมาใส่นี่ ว่ามันจะเป็นเลย
เหลืออีกใบหนึ่งบอก
ได้มาลิ้น ทำมาให้จ้า
นี่เหรอ
แม่
โอเค
จ้าละจ้า ถ่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เด็กหน่อยหิวขาวเฮ้ย อัน ลวกลูกชิ้นมันกินท้าปะ
ได้ขอบใจเด้อเอื้อย
จะว่าแบ่ง ใส่ไฟใส่ขวดมา นี่ได้แล้ว แล้วเราก็คืออันนี้แล้ว ตัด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  อันนี้เอาขึ้นมา
เอาขึ้นในนี้นี่
นี่ก็ได้ต่อ นี่ค่ะ เออยังไหมเออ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  จะโจ๊กไปเลย ไฟตั้งผิดก็เกียร์กาย
พอดีนะ
เกียร์ก่อน
เวลาเปิดก็ได้สมมุติว่าเด้ เปิดก็นี่ไปนี่จ้ะนี่ โอเค
เอาป่วยเอา ใครอีก สั่ง
ไปกินแต่ว่าเราสิเอาหาโมง มีคนพี่
ไปเบิ่งแพทย์นี้
เดี๋ยวนี้เราทำเองนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่เราอันคอสื่อเจียวน้ำแล้วจ่ายเงินน้ำเจ้าบ่
เอาบวกให้ไปร้อยเลย
อ๋อ เปิดหมัด ไม่เด้อ ยังบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์จากภายในแชทมากับบ่ฮู้เด้อ
ตรงยังตรงยัง
ก็ใครกว่าอยู่หายใจถิ่มละล่ะอยู่พี่น้องเพราะว่าหน้าแล้งบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดเนาะสวนมันก็แล้วแหละก็ก่อนสิลงนา สถานีต่อไปก็ลงนาละจ้ะ ปาดพอลูกอ่อนบรรเลงเลย มื้อเราไปเปลี่ยนใส่รถนั้นลืมเอา น้ำเรามา มาขอน้ำเราก็บ่มี ลืมคักอดี ปาดควรบ่ให้เว้าเบิ่งในหัวหากะสาพี่น้องเอ้ยหัวนี่ได้สาทุกมื้อทุกเว็น
ป่า คำลงเอาเด้อเขาบ่บอกยายไผเอื้อยนะ
ในบ้านนี่ ไผว่าจะคือบ่ฮู้
เนี่ยไออุ่นนะเด้ ไออุ่นไออุ่นนะ
อ๋อ
อุ่นบักเติด เรียกระโบวะ
ไปส่งให้เอาบ่สิ อยากขายสิไปส่งให้เอาอยู่ เพราะว่าบ้านเดียวกันพี่น้องขี่รถไปปื๊ดหนึ่งก็ฮอด อยากขายเอาใช่
ที่มาเอาก็บ่ให้มาเอาได้อเดี๋ยว อยู่ให้ส่ง
อยากขายจ้าอยากขายเฮง ตอนเปิดทำอิฐเด็กก็สิประมาณนี้แหละ
เออไปแล้วก็บ่อยากตอบว่าโทรศัพท์
บอบัดปิ้งที่คำๆไปแล้วก็วนๆแล้วมันก็ มีผัดอยากมีคนให้ไปส่งได้บัดนี้ค่ะก่อนถ้าเปิดห้างใหม่เขาอยากส่งก็บ่มีใครอยากให้ส่ง
อันนี้พอแล้วนะ
วันนี้โบมีผักบัวละพา โอ้ยเก่งๆก็ผักอยู่ในนี่เด้อผักก็แบบเปิดให้ผักกันเอง
อันนั้น
ทำตาทำอะไร บอลจบนะเอามามาเจียว
ผัด
เอาก็ใส่ถุงไว้ให้นี้มาเดี๋ยวจะเอาไปเลย
โอ้น่ากินมากค่ะทุกคน นี่อยากให้มันพอดี แต่คนซื้อดิ
บางคนก็จะได้แห้งๆก็จัดให้เนาะ
โอ้
พอดีเรื่องเอาหอยเรื่องของเราบ่ ก็ว่าอย่าง
แซ่บ
<laughs> อยากไปส่งให้เขา
โดยขอบใจเด้อ
แม่นบ่สะดวกเราบ่ มันยังเท่าใดเอ่ยนี่ฮะ
สี่ ลบหนึ่งสาม
เดี๋ยวข้างๆอันนี้ไว้นั่นก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันสุกซ่าค่ะ นี่ อย่าให้เตาว่าง
นมเอามาอีกก็ได้
เพราะว่าเวลามานะมักมาพร้อมกันเลยไฟเฮาค่ะ หมดเบิด
มันหาบ่แม่นแก๊สเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวเฮาเฮาค้างเลยก็ให้มันหลายๆแล้วเฮาก็ปาให้มันหมดเลยแบบนี้ <laughs> ลูกค้ามา
มาอีกอันหนึ่ง
เอาไปเสริมก็ได้ อืมแถม อันนี้กินเองนะมันไม่พอไหม
อืม ว่าเนี่ยบ่เห็น จนลืม
โอ้ปัญหาแต่อันนี้เฮาแล้วเฮาต้องเปลี่ยนแนวใหม่แล้วแหละ
จานกลม
ยันแมงวันเขา เอาจานกบมาใส่บ่
อืม
ซอมเดี๋ยวเวลาขายกับเวลาเปิดมาเบิ่งหน่อยเด้อ
หาที่ไหน
ของเราบ่นี่เออน้ำอีกบ่เจ้าให้
เอ้า อืม
ไปเฮ็ดน้ำไปเฮ็ดน้ำเดี๋ยวนี้สิไปส่ง
เอาน้ำยังใส่
เอาถามแล้วพี่บอก
โอ้ยไม่ใช่อะไร ให้เธอเราตอบไป
เล่เล่เล่ บางคนก็สั่งเลยแบบว่าเขาตอบปุ๊บแล้วก็บ่ตอบเขาอีกอะ
เงียบไปเพิ่งเติบ
คนละงึด โอ้อันนี้ในงาเด้อทุกคนบ่แม่นอิหยัง ความจริงค่อยเอาถุงมือออกมานะ
เนาะ จะบ่เหี่ยวแฮง
พอดีแล้วเพื่ออุ่นนะเอาแบบข้างๆก็จะหน่อย
โอ้ย
เอาเงิน มา เอาโทรศัพท์มาก่อนบัด ไปไข่หก หกหรือเปล่า หกหนึ่งหกกระเดี๋ยวผู้ใดเอาโทรศัพท์มาค่ะบัด เราจะพาไปส่งฮอตเฮือนฮอตบ้านลูกค้านะคะ ว่าเราขายจริงๆเราไม่ได้ขายคลิป หันออกรถ เอา เอื้อยนะ
ไปสิลงไปเอากับบ่มีรถ
เออขอบใจเด้อเอื้อยส่งฮอต
เออขอบใจคือกันเด้อ
เด้อส่งฮอตเฮือนเลย
ส่งฮอดที่เลยขอบใจเด้อ
จ้าตีเด้อค่ะมันบ่แซ่บก็บอกเด้อสิไปปรับปรุง เมื่อวานนี้เลี้ยงมื้อนี้มาซื้อนะจ๊ะอันนี้น้องเปิดอันเอาฟานไว้อยู่พี่ก็ได้น้อง นี่แล้วน้องก็เลือกได้เลยตามใจ
เอา
เอาอันใดจ้าอันนั้นอันละห้าบาทจ้า เอื้อยนะเอิ้นมาสี่มือหามือเอื้อยก็ยังเอิ้นใส่อยู่ใจอ่อนซะ <laughs> เฮือนตรงขามฮะ
เอาตัวนี้ ก็ตัวนี้
โอเคจ้าเดี๋ยวจัดให้
เอาจะเอาไปสอง
โอเคเอาเบิร์ดสหาบาทนั่งถ่าก่อนเด้อลูกค้าเด้อเดี๋ยวค่อยชิปปิ้งให้เจ้า
เอาอันนี้ กับอันนี้
โดย โดย เอาอย่างละอันนึง ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อันนี้คนที่สามนะคะ อุ้ยเลยเนาะน้อง สองคนแล้วนะคะ โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ซอนก็คือศิลาไว้ซ้ำนี่เลยเด้อมื้อนี้จนว่าบ่ายยังบ่ได้ลงจากคลิปอยู่เนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อค่ะ ไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ เตรียมของขายก็จังสี่แหละมื้อหน้าก่อนจะสิพาไปเบิ่งอย่างอื่นนำเนาะช่วงตอนเช้า แต่บังเอิญมื้อเช้านี่เฮาต้องเสียบนมแล้วเฮาก็บ่ถ่ายตอนเฮาเสียบ